ตัดภาพมาที่ยามช่วงสายๆประมาณสิบเอ็ดโมงแม่นบ่อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็ได้เข้าในเมืองเด้เพิ่นสิไปหยังวะติไปโกเบิลเฮาโกเบิลเฮาหรือโกเบิลโฮมก็หญิงเขาเอิ้นอีหยัง <laughs> ก็สิไปซื้อทอคือเก่าล่ะค่ะทอมาต่อน้ำบาดาลอยู่หน้าเพราะว่ายังตีมือนั่นไปซื้อมันบ่พอก็สิไปซื้ออีกประมาณสิบห้า สิบหกเซนนี่ล่ะแล้วเพิ่นก็ชวนแม่กับลูกเด้เพราะว่าน้องมิวไปโรงเรียนแม่นบ่เพิ่นก็ว่าเธอไปบ่นี่ไปบ่เอาบ่นี่น้อยไปนำว่าซั่นว่าฉันเลยว่าโอเคแต่ว่าก่อนสิไปนามาหลังก็สิถิ่มลูกไว้กับพ่อก่อนเพราะว่ายังตีฉันสิลงไปซื้อกาแฟลงไปซื้อชาค่ะ <laughs> และนี่เห็นบ่ปูดน้ำลายเต็มๆหน้า พี พี เอฟ ซี เลยโอ้ย พี พี เอฟ ซี คือสิว่าเนาะบ่แม่นค่ะเต็มหน้าจอโทรศัพท์แม่เธอนั่นล่ะว่าติหลังจากนั้นมาถึงร้านซื้อท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่บ่ได้ลงดอกให้พอเพิ่นลงเพราะว่ายังตีมันตรงกับเวลาช่วงฉันปั๊มนมพอดีแล้วก็ขังโตตุ้นไว้ในคาร์ซีทแบบนี้เลยค่ะนอนลงในคาร์ซีทแบบนี้ตอนนี้เหมือนนางเริ่มชินแล้วว่าหม่องนี้เป็นสถานที่ของนางจังซี่นะหญิงคันง่วงนอนนี่เอามาวางลงคาร์ซีทนางจังอยู่เด้นางจังสิหลับเด้ขณะนี้พนักงานก็กำลังมัดท่อใส่รถอ้ายสีหมอกแม่นบ่จังหวะนี้รถมันสะเทือนหญิงเอ้ยโตตุ้นน้อยตื่นตาตื่นใจบ่คัก <laughs> คนก็สิว่าเนาะเอายายแล้วเจ้ากระเตงลูกไปนำเขาเฮ็ดหยังคือบ่ให้เขาไปผู้เดียวเอาก็จังว่าฉันมีแผนมีแผนหยังบ่ตินี่ค่ะมองที่ฉันมีแผนฉันสิมาหาซื้อหมากทุเรียน <laughs> แต่ว่าทุเรียนก็บ่ได้ซื้ออยู่อุดรเด้กลับมาซื้ออยู่โนนสะอาดค่ะร้านป้าเขาเจ้าก็สิขายอยู่หน้าโลตัสเลยเด้เรามาขายอยู่นี่เกือบซุมื้อแล้วใดๆคือฉันมักหมองใดฮู้บ่ป้าแล้วเจาะแบบเนี้ยเจาะให้ฉันจิ้มเบิ่งทุกหน่วยเลยเด้เราบ่หวงเลยแล้วบอกวางใดฮู้บ่กินไปเลยโอ้บ่แม่นนั่นเห็นก๋วยเตี๋ยวกินไปเลยพะนะจิ้มไปเลยหนูจิ้มไปเลยอันใดบ่พอใจเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวป้าสิแกะขายแล้วให้ฉันจิ้มจนฉันพอใจน่ะฉันก็เลยฟาดเอาเลยค่ะสามลูกจุกๆดีตัวฉันบ่เอาจากหาหน่วย <laughs> ทุเรียนสามหน่วยก็สิประมาณเก้าร้อยกว่าบาทแล้วฉันก็บอกว่าป้าติดตามเพจหนูไว้เด้อเดี๋ยวหนูสิรีวิวให้แต่ว่าทุเรียนป้าต้องแซ่บต้องหวานอีหลีเด้คันบ่แซ่บบ่หวานหนูบ่รีวิวให้เด้ฉันเลยวาจั่งสิ <laughs> และนี่ค่ะฉันก็รีวิวให้แล้วเพราะว่ามันแซ่บอีหลีพิกัดร้านทุเรียนป้าเล่าก็สิอยู่หน้าโลตัสโนนสะอาดพอดีเลยเด้อยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงเลยค่ะก็สิอยู่ทางเข้าตลาดโนนสะอาดน่ะไปเลยแล้วสิแบบว่าเป็นเพิ่งน้อยๆดอกอยู่หั่นน่ะจากนั้นก็กลับมาบ้านไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้านคำปะกอมากินคือเก่าเสร็จแล้วยาปนก็ขี่รถมาบอกวางได้หูบ่ดิวไปเบิ่งเฮ็ดเฮียนยาแน่ว่าซั่นว่ายาขึ้นดงได้มาพอตะเบิ่งหญิงเอ้ยมีเฮ็ดมาลากจากจ่ายหลายชนิดบอกคักแล้ววางได้หูบ่เอาเอาบ่นี่เบิดนี่ยาให้สามร้อยว่าซั่นว่าเบิ่งหญิงสามร้อยเทิงแลกเทิงแจกเทิงแถมค่ะ <laughs> ฉันก็เลยว่าเอาค่ะเอาเอาเบิดเลยยาก็เลยวางสิและนี่แล้วเบิ่งสองพอลูกน้ำก้นมาเฮ็ดหยังนี่ฉันน่ะขี่จักรยานมาเด้แต่ว่าเพิ่นพาลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์น้ำก้นฉันมาหลังจากนั้นแม่นบ่อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็สิออกไปหน้าอันนี้ก็สิเป็นผลงานการว่านเขาของพ่อปู่แม่ย่าอยู่หน้าค่ะเริ่มแล้วเริ่มสิเกิดล้อมแหลมแล้วหลังจากนั้นสามคนพ่อแม่ลูกก็สิมาซอยกันได้มานี่ซอยกันเฮ็ดอีหยังว่าตีก็สิพากันว่างทอนั่นล่ะทออันนี้ก็สิต่อมาจากพุ่นละมองจอนำบาดาลพุ่นละหลายคนก็ถามเขามาอีกเด้ยายจอนำบาดาลนี่จอจักบาทถ้าฉันจำบ่ผิดก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนี่ละหญิงแต่ว่าหลายคนก็ถามว่าจอน้ำผู้ใดขอพิกัดแน่เอาจริงๆเด้อฉันสิถามพ่อปู่ให้แต่ก็ว่าสิถามหลายเที่ยแล้วก็บ่ได้ถามจักเที่ยค่ะ <laughs> ค่ะแต่ลืมผู้ลงมือเฮ็ดก็สิแม่นพ่อปู่ผู้เสือดำๆนั่นล่ะแล้วก็อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำส่วนผู้เสือเขียวๆยืนอยู่นั่นก็คือผู้กำกับและก็ผู้จัดการค่ะสิบ่ให้ว่าจังสันจังได้แม่ยาฉันเราเรียนจบเอกการจัดการผู้เนาะอย่าว่าเด้อเอกการจัดการระดับด็อกเตอร์ผู้นั้นน่ะนะเราต้องควบคุมทุกอย่างค่ะกษัตริย์มันสิบ่ถือใจเราแต่ว่ามันก็ออกมาได้ดีพร้อมจากนั้นยาสันก็ได้โทรมาบอกว่าไปหน้าให้แน่ไปเถียงหน้าไปเบิ่งโซลาร์เซลล์แน่ว่าสั่นว่ามันมีปัญหาบ่รู้ว่ามันเป็นหยังมันบ่ติดอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลยสิมาเบิ่งให้พอมาเบิ่งให้แล้วนางก็สิได้บอกนั่นล่ะว่าควรเปลี่ยนอีหยังหม่องใดมันพังหม่องใดมันเสียจังซี่นะพอแต่บอกหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นวางใดฮู้บ่อันใดมันพอเปลี่ยนก็สั่งมาให้หน้าเลยสั่งมาเลยว่าสั่นว่าบอกอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำนี่ล่ะพอมาอยู่บ้านแม่นบ่แม่นสิบ่ได้ไปรับจ้างเฮ็ดอยู่ไส วิชาที่ร่ำที่เรียนมาหรือว่าสิ่งที่เคยเฮ็ดมาก็เอามาใส่กับครอบครัวกับญาติพี่น้องนี่ล่ะบอกเลยว่ามันมีประโยชน์บ่ค่ะซุมื้อนี้หญิงเอ้ยก็ยังมีเจอคำถามอีกอยู่ว่าพากันออกงานมานี่ออกมาเฮ็ดอีหยังโอ้ยอยากสิบอกว่าซุมื้อนี้แทบสิบ่มีเวลาว่างค่ะมันอุจูอาจารย์มันแล่นตำหน้าตำหลังมันหนักหนาสาโหดอีหลีพวกฉันสองคนผัวเมียน่ะแทบสิบ่มีเวลาได้หายใจ <laughs> แล้วอีกอย่างเรื่องหาเงินหาคำนะมันบ่ได้อยู่ไสไกลดอกค่ะมันอยู่ที่มันสมองและสองมือของเฮานี่ล่ะกลับมาอยู่บ้านน่ะอย่าใส่คำว่าเดี๋ยวก่อนห้ามใส่แม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวจังสั่นเดี๋ยวจังซี่สิมาคิดแต่ว่าอุ้ยเจ้าของแบบว่าบ่ได้เฮ็ดงานแบบว่าต้องเป๊ะๆตามเวลาแล้วสิเฮ็ดจังไดก็ได้บ่แม่นเด้อค่ะต้องจัดสรรชีวิตเจ้าของให้มีระบบระเบียบตื่นขึ้นมาต้องฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลัดหน้าลัดหลังอย่าผัดวันประกันพรุ่งถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาแล้วต้องขยันให้ได้ยิ่งกว่างานโรงงานเป็นสิบเท่าเลยนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจึงๆเด้อใช้ครีมยายดุดมาสิบวันอยากจะบอกว่าหน้านุ่มมากจุดด่างดำมันก็ค่อยๆจางออกยายขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่ไว้ใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆนำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ใครอยากได้ปลายทางก็ไปที่ TikTok ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะและนี่นอนหน่อยกระดึบกระดึบอยู่ <laughs>